พวงมาลัย Pajero Sport นะครับ พวงมาลัย All New Triton นะครับ ตัวนี้ 2015 ถึง 2018 นะครับ พวงมาลัยชุดนี้นะครับทำมาตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ปลาย 2015 นะครับ ติดตั้งใส่ Mitsubishi Triton นะครับ ปี 2009 นะครับ ปุ่มกดนะครับ ของเดิมก็จะเป็นในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะครับ CK การช่างนะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ตัวนี้ทำมาตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ก็
ที่เราเห็นได้อย่างชัดเจน
พอดีมีอะไรเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของ ปุ่ม control นะครับ
ปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่าง
ของเดิมนะครับเป็นลายไม้นะครับ โทนสีแดงนะครับ
นี่เป็นเพราะวัฒนธรรมของ
ตัวรอบนะครับเป็นในส่วนของลายไม้สักทองนะครับ ตัวโครเมียมก็เป็นเคฟล่าโทนสีแดงนะครับ เห็นไหมครับสับเปลี่ยนให้ดูนะครับ เปลี่ยนเสร็จไปข้างหนึ่งนะครับ ก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ control พวงมาลัยนะครับ สับเปลี่ยนก็ ไม่นานนะครับ ติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ตัวนี้เป็น ต้นแบบ CK การช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ต้องการหล่อขนาดไหนนะครับ CK การช่างรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ ชุดนี้นะครับ สับเปลี่ยนเสร็จนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ รูปแบบหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้องการทำตรงไหนส่วนไหนนะครับ รังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะครับ นี่ครับจากไปดูใกล้ๆนะครับ ปุ่มกดนะครับ เดี๋ยวเทสปุ่มกดให้ดูนะครับ ปุ่มบนนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ ปุ่มบนเมื่อกี้ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นไหมเทปปุ่มกดให้ดูนะครับ ใช้ได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวไปติดตั้งให้ดูนะครับ หน้าตาจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ติดตั้งเสกนะครับ พวงมาลัยนะครับ ถามว่าทำได้ไหมนะครับ ตรงแอร์แบ็กตรงนี้นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับทำมาตั้งแต่ ปลายปี 2015 นะครับ พวงมาลัยออกมาใหม่ๆนะครับ ก็ เอามาติดตั้งเลยนะครับ ก็รังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ แอร์แบ็กนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ในโลกก็ว่าได้นะครับทำตัวนี้นะครับ ถามว่าทนไหมไม่ต้องห่วงครับ อย่างที่บอกนะครับทำมาตั้งแต่ปี 2015 ปลายนะครับ แล้วก็หลักๆที่ทำให้ลูกค้าประจำก็เป็นปุ่ม control นะครับ ที่ทางร้านก็มีของพร้อมติดตั้งเลยก็เป็นในส่วนของ เคฟล่าด้ามนะครับ ไม้ดำประมาณนี้นะครับ ถอดประกอบติดตั้งไม่นานนะครับ ติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ ในส่วนของปุ่ม control ด้านข้างนะครับแอร์แบ็กก็ทำได้นะครับ แต่ว่าต้องถอดทำนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เคฟล่าลายไม้มีให้เลือกมากกว่า 12 สีนะครับ เป็นแนวทางการแต่งนะครับว่า ตรงไหนทำอะไรได้บ้างนะครับรอๆด้นๆนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เป็นแนวทางการแต่งนะครับ วันนี้มาติดตั้ง ที่วัดคุธารามนะครับ มาไหว้พ่อปู่พญาครุฑด้วยนะครับ ก็ สีสันพวงมาลัยนะครับ ออกแบบมาเนี่ยครับสไตล์พ่อปู่พญาครุฑนะครับ พ่อปู่พญาครุฑบังเกิดทรัพย์นะครับ ทรงฤทธิ์บังเกิดทรัพย์นะครับ นี่วัดคุธารามนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ดีไซน์การ แต่งนะครับพวงมาลัยนะครับ เป็นงาน ลายไม้โทนสีทองนะครับ ตัดเคฟล่านะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับว่า ได้ไอเดียมาจากตรงไหนตรงนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ